สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง Jr. Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นสองสูตรเทียบชนหลักหน่วยบนนะครับ ก็จะมีสูตรเก่าที่เข้ามาจากงวดที่แล้วหนึ่งสูตรนะครับ ก็คือสูตรนี้นะครับ สถิติของสูตรนี้ย้อนกลับไปได้อีกนะครับงวดแรกที่เริ่มเข้ามาจากงวด วันที่หนึ่งมีนาคมนะครับสูตรนี้ย้อนกลับไปได้อีกนะครับ แต่ที่ลงเป็นตัวอย่างให้ดูจากงวดที่ออกศูนย์หนึ่งเก้านะครับ งวดแรกที่ลงก็คือสามสิบเอ็ดกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับลงไว้เทียบชน ชนกับอีกหนึ่งสูตรนะครับชนกันที่เลขเจ็ดตัวเดียวนะครับแต่ผลรางวัลที่ออกนะครับ สี่ห้า สาม ชนกันที่เลขเจ็ดกับเลขหกนะครับตัวที่สองตัวนะครับ กับอีกหนึ่งสูตรนะครับแต่ว่าสูตรที่เอามาชนผิดนะครับสูตรนี้เข้ามานะครับที่เลขสาม หลักหน่วยบนนะครับ เดี๋ยวงวดนี้เรามาตามต่อนะครับกับสูตรที่เข้านะครับ ก็ตัวเลขสี่ตัวนะครับสูตรนี้จริงๆก็ไม่เยอะนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องย้ำเตือนกันนะครับสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมหรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ เพราะว่าสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับ สูตรก็เป็นเพียงหลักสถิตินะครับเป็นการคิดคำนวณย้อนหลังนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวชนนะครับจากงวดที่ออกศูนย์หนึ่งเก้านะครับ ถ้าสองสูตรนี้มาชนกันนะครับงวดนี้ก็จะชนกันอยู่สองตัว คือเลขศูนย์กับเลขเก้านะครับเข้ามาที่เลขเก้า ชนกันที่เลขสามตัวเดียวนะครับ ออกเก้าศูนย์สาม ชนกันสองห้าหนึ่งนะครับออกสองเจ็ดสอง ชนกันสองกับห้านะครับ ออกแปดเจ็ดสอง ชนกันหกกับห้านะครับออกหกศูนย์ห้า เลขห้านะครับเข้ามา ชนกันสามตัวหนึ่งเจ็ดศูนย์นะครับออกห้าสามศูนย์ เลขศูนย์เข้ามา ของงวดที่ผ่านมานะครับถ้าสองสูตรนี้มาชนกันจะชนกันที่เลขศูนย์กับเลขสามนะครับกับผลรางวัลที่ออก ห้าสามนะครับสี่ห้าสามเลขสามนะครับเข้ามาที่ หลักหน่วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสูตรนะครับงวดนี้ สูตรเก่านะครับสูตรเก่าที่เข้ามาก็คือสูตรนี้ ของงวดนี้นะครับ เรามาดูตำแหน่งของสูตรนะครับที่เรามาใช้บวกกันก็จะเป็นหลักหน่วยบนนะครับตัวแรกและก็หลักร้อยหลักหน่วยของเลขท้ายครั้งที่หนึ่งนะครับ หลักหน่วยบนก็คือ เลขสาม หลักร้อยเลขท้ายครั้งที่หนึ่งนะครับก็เลขสาม หลักหน่วยของเลขท้ายครั้งที่หนึ่งนะครับเลขเจ็ดนะครับสามแปดเจ็ด บวกกันแล้วได้สิบสาม เพิ่มไปทีละสามแต้มก็จะเป็นหก เป็นเก้าเป็นสองนะครับ สิบหก สิงหาคม จะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมานะครับในตำแหน่งของหลักหน่วยบนนะครับสูตรนี้เป็น สูตรหลักหน่วยบน เดี๋ยวเรามาดูสูตรที่สองนะครับที่เอามาเทียบชนนะครับ สูตรนี้เข้ามาจากงวดที่ออก เก้าศูนย์เจ็ด นะครับงวดแรกที่เริ่มเข้ามานะครับ คร่าวๆนะครับงวดแรกเจ็ดบวกแปดเป็นสิบห้า สิบห้าบวกห้าเป็นยี่สิบ ยี่สิบบวกห้าเป็นยี่สิบห้า ได้เลขห้านะครับสูตรนี้เพิ่มไปทีละหนึ่งแต้มนะครับทั้งหมดห้าตัวนะครับห้า หก เจ็ด แปด เก้า กับผลรางวัลที่ออกเก้าศูนย์เจ็ดนะครับเลขเจ็ดนะครับหลักหน่วยบน บวกกันแล้วนะครับได้สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับกับผลรางวัลที่ออกเก้าศูนย์หก ตัวที่เข้ามานะครับคือเลขหก บวกกันแล้วได้เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งนะครับออกศูนย์ หนึ่ง เก้า ตัวที่เข้ามาคือเลขเก้า บวกกันแล้วนะครับได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับออกเก้าศูนย์สาม เลขสามนะครับเข้ามา บวกกันแล้วได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับออกสอง เจ็ด สอง ตัวที่เข้ามาคือเลขสอง บวกกันแล้วได้สองนะครับสอง สาม สี่ ห้า หก ผลรางวัลที่ออกแปด เจ็ด สองนะครับเลขสองเข้ามา สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับออกหก ศูนย์ ห้า เลขห้านะครับตัวที่เข้ามา หนึ่งบวกสองเป็นสาม สามบวกเจ็ดเป็นสิบ สิบบวกเจ็ดเป็นสิบเจ็ดนะครับเจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง กับผลรางวัลที่ออกห้า สาม ศูนย์นะครับตัวที่เข้ามาคือเลขศูนย์ ของงวดที่ผ่านมานะครับ หกบวกสามเป็นเก้า เก้าบวกศูนย์บวกศูนย์นะครับก็ได้เลขเก้าเพิ่มไปทีละหนึ่งแต้มเก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม กับผลรางวัลที่ออกสี่ ห้า สามนะครับตัวที่เข้ามาคือเลขสาม อันนี้เป็นสถิติของสูตรนะครับที่ผ่านมานะครับ เรามาดูของงวดนี้ หนึ่งบวกเจ็ดเป็นแปด แปดบวกเจ็ดเป็นสิบห้า สิบห้าบวกเจ็ดเป็นยี่สิบสองนะครับได้เลขสอง เพิ่มไปทีละหนึ่งแต้มนะครับก็จะเป็นสาม สี่ ห้า หกนะครับ สอง สาม สี่ ห้า หกจะมีมาหรือไม่นะครับสิบหกสิงหาคม หก หก จะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมานะครับในตำแหน่งของหลักหน่วยบนนะครับเป็นสูตรหลักหน่วยบนสูตรนี้ห้าตัวนะครับ ตำแหน่งของสูตรนะครับที่เรามาใช้บวกกันนะครับก็จะเป็น หลักสิบล่างนะครับตัวแรกแล้วก็หลักร้อยเลขหน้าครั้งที่สอง หลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่หนึ่ง สองครั้งนะครับ ถ้าเราลองมาเทียบชนกันดูนะครับงวดนี้ระหว่างสองสูตรนะครับ เรามาดูตัวที่ชนนะครับ เลขสามนะครับตัวแรก เลขหก เลขเก้าไม่มีนะครับมีเลขสอง ชนกันสามตัวนะครับ สอง สาม หก งวดนี้ ชนกันสามตัวนะครับ สอง สาม หก สิบหก สิงหาคมนะครับหกหก จะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมานะครับท่านผู้ชมก็ ลองวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับถึงความน่าจะเป็นนะครับว่า มันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่นะครับสถิติของทั้งสองสูตรยังไม่ผิดนะครับตัวชนก็จะไม่ผิด นะครับที่เป็นตัวอย่างนี้ก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดงวดนะครับแต่จริงๆสูตรเก่านะครับ ย้อนกลับไปได้อีกนะครับสูตรนี้ เป็นตัวเลขสี่ตัวนะครับคือ ขาดตัวเดียวที่ไม่ชนก็คือเลขเก้านะครับในนี้ จากสี่ตัวชนกันสามตัวนะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่นะครับการตัดสินใจขึ้นอยู่ที่ท่านผู้ชมนะครับว่าชอบถูกใจตรงใจหรือไม่นะครับ ขอขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่นะครับคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ